เจอดีตอนธุดงค์ เรื่องราวและเหตุการณ์นี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณพงษ์ สมัยที่คุณพงษ์นั้นได้บวชเรียนเป็นพระและได้ติดตามพระอาจารย์ออกเดินธุดงค์ ตอนนั้นเป็นช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ป่ายังมีอยู่เยอะมาก พระพงษ์ได้เดินธุดงค์ตั้งแต่จังหวัดฉะเชิงเทรา มุ่งหน้าไปทางภาคอีสาน เดินไปกันแบบเรื่อยๆค่อยๆไป ค่ำไหนก็ปักกลดที่นั่น พระพงษ์และพระอาจารย์ออกเดินธุดงค์มาเป็นเวลาราวๆสองเดือนเห็นจะได้ จนกระทั่งได้ไปถึงจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งก็เป็นเวลาค่ำแล้วของวันหนึ่ง แล้วพระอาจารย์ท่านก็ได้เลือกทำเลปักกลดที่นั่น ซึ่งเป็นวัดร้างวัดหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ พอตกค่ำ หลังจากที่พระภิกษุทั้งสองรูปทำวัดสวดมนต์กันเสร็จ ก็มีผู้ใหญ่บ้านมากับลูกบ้านอีกสี่ห้าคน เข้ามากราบนมัสการพระอาจารย์ แล้วก็พูดขึ้นว่า นมัสการครับพระอาจารย์ทั้งสองดีเหลือเกิน แถวนี้ไม่มีพระมาโปรดญาติโยมชาวบ้านมานานมากแล้ว เนื่องจากสมัยนั้นทางภาคอีสานวัดจะร้างกันเยอะ พระก็ไม่ค่อยจะมีมากเหมือนสมัยนี้สักเท่าไหร่ แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ถามต่อไปว่า พระอาจารย์นั้นจะมาปักกลดโปรดญาติโยมอยู่สักกี่วัน พระอาจารย์ก็ตอบไปว่า ถ้าสถานที่และบรรยากาศสงบเหมาะกับการปฏิบัติธรรม ก็จะอยู่สักสองสามวัน เนื่องจากเดินธุดงค์มานานมากแล้วก็อยากหยุดพักเพื่อปฏิบัติธรรมสักที ผู้ใหญ่บ้านนั้นก็โมทนาสาธุ แล้วก็พูดอีกว่า เดี๋ยวผมกลับไปจะให้ลูกบ้านไปป่าวประกาศบอกกับชาวบ้านคนอื่นๆว่ามีพระมาปักกลดโปรดญาติโยมอยู่บริเวณนี้ จะได้มาทำบุญใส่บาตรกัน ว่าแล้วคนทั้งหมดก็ขอตัวกราบลากลับไป พระทั้งสองรูปก็ปฏิบัติกันต่อทั้งนั่งสมาธิแล้วก็เดินจงกรม จนกระทั่งถึงเวลาเที่ยงคืน ก็เข้ากลดจำวัดกัน เพื่อที่ว่าเมื่อถึงเวลาตีสี่ก็จะต้องตื่นขึ้นมาทำวัดสวดมนต์ คืนแรกนั้นก็ผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนถึงตีสี่ก็ตื่นขึ้นมาทำวัดสวดมนต์แล้วก็ฝึกปฏิบัติกันจนถึงเกือบหกโมงเช้า พระพงษ์ก็เตรียมตัวที่จะออกบิณฑบาต แต่ว่าพระอาจารย์นั้นบอกว่า วันนี้ไม่ต้องไปบิณฑบาตหรอก นั่งรออีกสักพัก ชาวบ้านก็จะมาทำบุญที่นี่เอง แล้วพระอาจารย์ท่านก็พูดต่อไปว่า ท่านจำเอาไว้นะ เดี๋ยวตอนที่ชาวบ้านมาทำบุญใส่บาตรกันนั้น ท่านจงสังเกตเอาไว้ให้ดี จะมีหญิงวัยกลางคนอยู่สองคน ที่จะแต่งตัวไม่เหมือนคนในพื้นที่นี้และกับข้าวที่จะนำมาถวายเรานั้นก็จะไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปบริเวณนี้ พระพงษ์ซึ่งตอนนั้นก็บวชได้แค่เดือนเดียวได้แต่รับฟังในสิ่งที่พระอาจารย์นั้นบอก และท่านก็ได้บอกต่อไปว่า ถ้าหญิงวัยกลางคนสองคนนี้เขานำข้าวหรือกับข้าวเข้ามาประเคน เราก็ต้องรับนะท่าน ไม่ว่าเขาจะมาดีหรือว่ามาร้าย เราก็ต้องรับประเคนเอาไว้ก่อน พระพงษ์ได้ฟังดังนั้นก็ตกปากรับคำพระอาจารย์ไป เวลาผ่านไปล่วงเข้าเจ็ดโมงเช้าก็เริ่มที่จะมีชาวบ้านนั้นทยอยกันหิ้วกระติบบ้างปิ่นโตบ้างเข้ามาใส่บาตร ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ที่มาใส่บาตรนั้นก็ดูจะแต่งตัวคล้ายๆกันไปหมด แล้วก็เป็นไปตามที่พระอาจารย์ได้ให้ข้อสังเกตเอาไว้ ว่าจะมีหญิงสองคนที่แต่งกายไม่เหมือนชาวบ้านคนอื่นๆ พระพงศ์ก็ได้สังเกตเห็นว่า มีผู้หญิงอยู่สองคนซึ่งแต่งกายดูดีมาก อายุเท่าที่สังเกตได้ไม่น่าจะเกินสักห้าสิบ โยมทั้งสองใส่กางเกงผ้าคล้ายกางเกงสแล็กเสื้อยืดคอกลมธรรมดา ผิดกับหญิงชาวบ้านคนอื่นๆที่ส่วนใหญ่จะแต่งตัวนุ่งผ้าถุงกันแทบทุกคน ดูแล้วเธอทั้งคู่น่าจะเป็นคนที่พระอาจารย์ได้บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ พระพงศ์ก็ได้แต่เก็บความคิดนี้เอาไว้ในใจเนื่องจากชาวบ้านมากันพร้อมแล้ว และผู้ใหญ่บ้านก็เริ่มการอาราธนาศีลเพื่อที่จะรับศีลกันต่อไป พอเสร็จการให้ศีลให้พรชาวบ้าน กล่าวถวายภัตตาหารเสร็จ ถึงตอนเข้ามาประเคนข้าวและกับข้าวที่ชาวบ้านนำมาใส่บาตรทำบุญกัน ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นข้าวเหนียวและปลาตามท้องนา พอถึงคราวของผู้หญิงสองคนที่แต่งตัวไม่เหมือนคนแถวนี้ หญิงคู่นั้นได้เข้ามาประเคนกับพระพงษ์คนหนึ่ง และเข้าไปประเคนกับพระอาจารย์อีกคนหนึ่ง พระพงษ์ได้สังเกตว่าอาหารที่เธอนำมาถวายนั้นเป็นข้าวสวยธรรมดาที่ยังมีควันขึ้นอยู่ ความร้อนนั้นเหมือนกับว่าเพิ่งหุงมาใหม่ๆ ส่วนกับข้าวก็เป็นผัดกะเพราหมูต้มจืดวุ้นเส้นแล้วก็ไก่ทอดกระเทียม ซึ่งอาหารนั้นไม่เหมือนกับชาวบ้านคนอื่นเลย แล้วหญิงคนที่ประเคนให้กับพระอาจารย์นั้นก็พูดขึ้นมาว่า พระอาจารย์ไม่ใช่พระพื้นที่นี้คงจะฉันข้าวเหนียวกันไม่ค่อยชินดิฉันก็เลยทำอาหารภาคกลางมาถวาย พระอาจารย์ท่านก็ได้ตอบกลับไปว่า อาหารที่ญาติโยมนำมาถวายนั้นอาตมาเป็นพระเลือกฉันไม่ได้หรอกโยม ใครประเคนหรือว่าใส่บาตรอะไรมาก็ต้องฉันไปตามนั้น ว่าแล้วพระอาจารย์ก็เอ่ยกับชาวบ้านว่า อ้าวโยมทั้งหลายเสร็จแล้วก็มารับพรกันก่อนเลยจะได้ไม่ต้องรอพระฉันเสร็จ หลังจากให้พรแล้วญาติโยมทั้งหลายต่างก็ลากลับไป พระอาจารย์นั้นก็เริ่มที่จะฉันข้าว แต่ก็ได้พูดขึ้นมาว่า ท่านอย่าได้ไปฉันกับข้าวที่สีกาสองคนนั้นถวายมาเด็ดขาด พระพงศ์ก็ถามด้วยความสงสัยว่าทำไมครับ พระอาจารย์ท่านก็ตอบว่า คอยดูไปก็แล้วกัน เราจะถ่ายกับข้าวของสีกาสองคนนั้นเอาไว้ในบาตรแล้วจะนำไปตั้งไว้ตรงลานหน้าที่ปักกลดกลางแจ้ง พอตอนค่ำๆทำวัดเสร็จ ท่านก็จงไปดูที่บาตรว่ามีอะไร พระพงศ์ก็ตอบรับคำพร้อมกับเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจแล้วก็นั่งฉันภัตตาหารไป เสร็จแล้วก็เห็นพระอาจารย์เทกับข้าวและข้าวของสองคนนั้นลงไปในบาตรของพระอาจารย์เอง แล้วท่านก็นำเอาไปวางไว้ตรงกลางแจ้ง ตกเย็นเมื่อทำวัดสวดมนต์เสร็จเวลาประมาณเกือบๆจะหนึ่งทุ่มพระพงศ์ก็ได้เดินไปดูพร้อมกับนำไฟฉายส่องไปที่บาตร แล้วพระพงศ์ก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากในบาตรของพระอาจารย์ที่เมื่อเช้าเทกับข้าวของหญิงทั้งสองคนนั้นทิ้งไว้โดยที่ตลอดทั้งวันก็ไม่มีใครเดินเข้าไปใกล้ที่บาตรเลย ในเวลานี้เต็มไปด้วยเม็ดทรายและตะปูตัวเล็กๆเต็มไปหมด พระพงษ์นั้นถึงกับอึ้งไป รีบเดินกลับไปหาพระอาจารย์ที่ตอนนี้กำลังนั่งสมาธิอยู่ในกลด พระพงษ์นั้นยังไม่ทันได้เอ่ยปากถามอะไรพระอาจารย์ก็กล่าวออกมาก่อนว่า เขาไม่ชอบเรานะท่าน เขากลัวว่าเราจะมาทำร้ายหรือว่าทำลายการทำมาหากินของเขา เข้ากลดได้แล้วท่าน คืนนี้ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร หรือว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นก็ตามท่านห้ามออกมานอกกลดเด็ดขาด พระพงษ์ได้ฟังคำที่พระอาจารย์พูดก็รีบตอบรับคำ แล้วเดินเข้ากลดของตัวเองซึ่งอยู่ห่างจากกลดของพระอาจารย์ประมาณสักยี่สิบเมตรได้ พอเข้ามานั่งในกลดแล้ว พระพงษ์ก็เห็นพระอาจารย์เดินออกมาจากกลดของท่านโดยถือด้ามกลดของท่านออกมาด้วย แล้วพระอาจารย์ก็เดินมาทางกลดของพระพงษ์ เมื่อท่านเดินมาจนใกล้กลดพระอาจารย์ก็หยุด แล้วยืนนิ่งๆพนมมือ โดยมีด้ามกลดนั้นอยู่ระหว่างมือ สักครู่เดียวเท่านั้น ท่านก็ก้มลง แล้วใช้ด้ามกลดจรดไปกับพื้นดินเรื่อยๆเป็นวงกลมรอบกลดของพระพงษ์ พอท่านขีดเส้นจบแล้ว ก่อนที่จะเดินกลับไปที่กลดของท่านเองนั้น พระอาจารย์ก็ได้กำชับว่า อย่าลืมนะท่าน คืนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าได้ยินเสียงอะไร ก็ห้ามออกมานอกกลดเด็ดขาด พระพงษ์ได้ยินคำกำชับแบบนั้นก็ตอบรับคำพระอาจารย์ แล้วพระอาจารย์ก็เดินกลับไปที่กลดของท่านเอง พระพงษ์ได้นั่งสมาธิต่อไปอีกพักใหญ่ๆจู่ๆก็มีลมพัดแรงมาก ลมนั้นพัดแรงขึ้นมาดื้อๆทั้งๆที่ตอนหัวค่ำก็ไม่มีลมเลย ลมพัดอยู่ได้พักใหญ่ๆ แล้วพระพงษ์ก็ได้ยินเสียงเหมือนสุนัขกำลังขู่ ก็เลยค่อยๆลืมตาขึ้น ออกจากสมาธิ เพื่อหันไปดูช้าๆแต่พอหันไปดูเท่านั้นพระพงษ์ก็ต้องตกใจกลัวจนขนลุกซู่ เพราะสิ่งที่เห็นเบื้องหน้านั้น เป็นหมาดำตัวใหญ่มากๆกำลังยืนขู่อยู่ หมาดำตัวนี้กะขนาดตัวได้ประมาณเท่าควายเลยทีเดียว ดวงตานั้นเป็นสีแดงก่ำและหมาดำตัวนี้ก็ทำท่าเหมือนพยายามจะเข้ามาในกลดของพระพงษ์ แต่พอมันเดินมาถึงรอยที่พระอาจารย์ขีดไว้ก็ต้องกระโจนถอยออกไปด้วยความกลัว มันจึงได้แต่ส่งเสียงขู่ต่อไปแบบเดิมพลางเดินวนเวียนรอบกลดเหมือนกับพยายามที่จะหาทางเข้ามาให้ได้ หมาดำยักษ์ตัวนั้นเดินเวียนรอบกลดประมาณสามรอบ แล้วสิ่งที่พระพงษ์เห็นก็คือ พระอาจารย์ได้เดินมาที่กลดของพระพงษ์ แล้วใช้ด้ามกลด ตีไปที่หมาดำตัวนั้นหนึ่งที จนมันส่งเสียงร้องโหยหวน แต่สิ่งที่ทำให้พระพงษ์นั้นแปลกใจมากก็คือ เสียงร้องโหยหวนจากหมาดำนั้น กลับกลายเป็นเสียงผู้หญิง แล้วจู่ๆพระพงษ์ก็ต้องอึ้งตกใจกลัวแบบสุดๆเนื่องจากหมาดำตัวนั้นหลังจากโดนตีแล้วก็ได้หมอบลง แล้วกลายร่างเป็นผู้หญิงคนเมื่อเช้า คนที่นำกับข้าวมาถวายที่แต่งตัวไม่เหมือนกับชาวบ้านคนอื่นนั่นเอง แล้วพระอาจารย์ก็พูดขึ้นว่า ต่างคนก็ต่างอยู่ อาตมามาธุดงค์กันสองรูปเพื่อปฏิบัติธรรม ไม่ได้มาทำร้ายใคร ขอให้โยมจงกลับไปเถิด แล้วจงอย่าได้มากวนอาตมาอีกเลย สิ้นสุดคำของพระอาจารย์ หมาดำตัวใหญ่ที่ขณะนี้กลายร่างเป็นผู้หญิงและกำลังร้องอย่างโหยหวนอยู่นั้น ก็ค่อยๆอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาของพระพงษ์ที่ได้แต่อึ้งต่อสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นตรงหน้า จากนั้นพระอาจารย์ก็บอกกับพระพงษ์ว่า ท่านจงอยู่แต่ในกลด ห้ามออกมาเด็ดขาดจนกว่าฟ้าจะสว่าง พระพงษ์ก็ตอบรับด้วยความกลัว จากนั้นก็นั่งสมาธิจนสว่าง พอรุ่งเช้าพระอาจารย์ก็เดินมาบอกกับพระพงษ์ว่า ท่านรีบออกมาเก็บสัมภาระพร้อมออกเดินทางธุดงค์กันต่อจะดีกว่า เนื่องจากเมื่อคืนตัวน้องสาวมาอาตมาก็สั่งสอนไปแล้ว คืนนี้ตัวพี่สาวน่าจะมาหาเราเพื่อแก้แค้นให้น้องสาวแน่นอน พระอาจารย์พูดต่อไปว่า ไม่อยากทำร้ายใคร เพราะว่าปอบพวกนี้เป็นปอบที่มีวิชาอาคมเก่ง เล่นอาคมจนมีลิ้นดำ แล้วโดนของเข้าตัวเองเพราะผิดครู พวกนี้จะเลี้ยงหมาดำเอาไว้ออกล่าเหยื่อหากิน เมื่อใดหมาดำที่เลี้ยงไว้อิ่ม คนเลี้ยงก็จะอิ่มไปด้วย เมื่อไหร่ที่หมาดำเจ็บโดนคนที่มีวิชาอาคมทำร้าย เจ้าของคนเลี้ยงก็จะเจ็บไปด้วย พระพงษ์เมื่อได้ยินเรื่องราวแบบนั้นก็ถึงกับอึ้ง ไม่นึกว่าในยุคสมัยนี้จะมีเรื่องพวกนี้อยู่อีก แต่ว่าก็ต้องเชื่อเพราะเมื่อคืนได้เห็นมากับตาของตัวเองได้ยินเสียงโหยหวนด้วยหูของตัวเองเช่นกัน จากนั้น พระพงษ์กับพระอาจารย์ก็เก็บสัมภาระออกเดินทางธุดงค์กันต่อ แล้วนับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปี ถึงคุณพงษ์จะไม่เคยได้กลับไปที่นั่นอีกเลย แต่เหตุการณ์ที่คุณพงษ์ได้ประสบพบเจอในวันนั้นก็ยังคงแจ่มชัดอยู่ในความทรงจำของคุณพงษ์ จวบจนทุกวันนี้